ในโลกของการทำงานเนี่ยนะครับเรามักจะได้ยินทฤษฎีสวยหรูมากมายเลย แต่พอเจอหน้างานจริง โอ้โห กลับเป็นคนละเรื่อง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกความขัดแย้งตรงนี้กันครับ ผ่านกรณีศึกษาจริง ๆ ที่มันทั้งน่าอึดอัด แล้วก็ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับระบบการทำงานที่เราคุ้นเคยกันดีเลยล่ะครับ คำถามเนี่ยผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายคนเลยนะครับ แล้วมันก็มาจากสถานการณ์จริงของวิศวกรคนหนึ่งเลย ที่ต้องเจอกับเรื่องที่ทั้งน่าหงุดหงิดแล้วก็แอบน่าขบขันนิดๆ ซึ่งนี่แหละครับจะเป็นแกนหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาลองสร้างภาพของโลกการทำงานในอุดมคติกันก่อนดีกว่า โดยจะเริ่มจากบทบาทที่น่าภาคภูมิใจมากๆ ของอาชีพ วิศวกรครับ คือหัวใจหลักของวิชาชีพนี้เลยนะฮะ คือการเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่ส่งผลโดยตรงกับคุณภาพชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นสะพาน ตึก หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ล้วนมาจากมันสมองของพวกเขาทั้งนั้น พอมาดูคำนิยามก็จะเห็นชัดขึ้นไปอีกนะครับว่า วิศวกรเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่ทำตามคำสั่งไปวันๆ แต่ต้องสร้างสรรค์ คิดค้นแล้วก็แก้ปัญหาให้กับสังคมด้วย ซึ่งโอ้โหเป็นภาพอุดมคติที่น่าชื่นชมมากๆเลยครับ
และแน่นอนครับว่ามันมาพร้อมกับมาตรฐานทางจรรยาบรรณที่เป็นรากฐานสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์และคุณธรรมในระดับสูงสุด การทำงานอย่างเป็นกลาง และที่สำคัญที่สุดเลยคือการอุทิศตนเพื่อปกป้องสวัสดิภาพของประชาชน นี่คือสิ่งที่สังคมคาดหวังจากวิศวกรทุกคนครับ
เอาละครับ พอเราเห็นภาพในอุดมคติกันไปแล้ว ทีนี้ลองมาดูกรอบการทำงานยอดฮิตที่องค์กรต่างๆ ชอบเอามาใช้ เพื่อช่วยให้พนักงานไปถึงจุดนั้นกันบ้าง แนวคิดแรกที่ทรงพลังมาก ๆ เลยอ่ะก็คือ growth mindset หรือที่เราเรียกกันว่ากรอบความคิดแบบเติบโต มันก็คือความเชื่อนะครับว่าความสามารถของเราเนี่ยมันพัฒนาได้เรื่อย ๆ ผ่านความพยายาม ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิดแล้วก็จบแค่นั้น หลักการสำคัญของ growth mindset ก็คือการมองความท้าทายเป็นโอกาส ไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่กลับใช้มันเป็นบทเรียนซะอีก แล้วก็ให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้มากกว่าแค่ผลลัพธ์ และที่สำคัญคือต้องเปิดใจรับฟัง feedback เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ซึ่งหลักการพวกนี้เนี่ยแหละครับที่องค์กรคาดหวังให้พนักงานเอาไปใช้ และอีกเครื่องมือหนึ่งที่คนทำงานออฟฟิศน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ SMART Goals ครับ เป็นหลักการที่ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนเป้าหมายที่มันดูเลื่อนลอย ให้กลายเป็นแผนที่ชัดเจน ติดตามผลได้จริง คือทุกอย่างต้อง เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ทำได้จริง เกี่ยวข้องกับเป้าหมายใหญ่ แล้วก็ต้องมีdeadline ที่ชัดเจนด้วย เอาละหลังจากที่เราเห็นภาพอุดมคติและเครื่องมือที่ดูดีต่างๆ ไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงของจริงกันบ้าง ลองมาดูกันครับว่า พอต้องเจอกับโลกความจริงที่มันวุ่นวายในที่ทำงานเนี่ย สถานการณ์มันจะเป็นยังไง และนี่คือคำพูดที่ทรงพลังมากๆ จากวิศวกรเจ้าของเรื่องราวของเราครับ มันสะท้อนความขัดแย้งใจกลางของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะฮะ เมื่อเขาถูกบังคับให้ใช้กรอบการทำงานในฝัน กับสถานการณ์ที่มันห่างไกลจากคำว่าอุดมคติแบบคนละโลกเลย เรามาดูรายละเอียดสถานการณ์จริงกันหน่อยครับ งานของวิศวกรคนนี้เนี่ยไม่มีการวางแผนล่วงหน้าเลย เป็นการวิ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าล้วนๆ แต่ที่มันหนักกว่านั้นคือ ตัวชี้วัดผลงานถูกปั้นแต่งขึ้นมาแบบจงใจเลย อย่างตัวชี้วัด เวลาทำงานของเครื่องจักรก็แก้ปัญหาง่ายๆด้วยการเปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆซะงั้น หรือตัวชี้วัดจำนวนใบสั่งงาน ก็จัดการด้วยการลบใบสั่งงานเก่าๆทิ้งไปดื้อๆเลยครับ แถมโครงการต่างๆ ก็ไม่มีงบประมาณที่ชัดเจนอีกต่าง แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ถึงแม้ว่าระบบมันจะดูพังขนาดนี้นะ แต่บริษัทกลับทำกำไรสุทธิได้ถึง 62 ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้ว โอ้โห นี่คือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ คือกระบวนการมันผิดพลาด แต่ผลลัพธ์ทางการเงินกลับออกมาดีเยี่ยม คำถามคือ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อกรอบการทำงานในอุดมคติเหล่านี้ ต้องมาปะทะเข้ากับระบบที่ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายมันโดยเฉพาะ สไลด์นี้ทำให้เราเห็นภาพความขัดแย้งแบบชัดๆ เลยครับ กรอบการทำงานบอกว่าเป้าหมายต้องวัดผลได้ แต่ในความเป็นจริง ข้อมูลถูกปลอมแปลง ทฤษฎีบอกว่าเป้าหมายต้องทำได้จริง แต่ชีวิตจริงคืองานมันคาดเดาอะไรไม่ได้เลย หลักการเรียนรู้จากความล้มเหลวก็เป็นไปไม่ได้เลยครับ เมื่อความผิดพลาดถูกลบทิ้งไปหน้าตาเฉย และการมุ่งมั่นในกระบวนการก็ถูกทำลายลง เมื่อทุกคนสนใจแต่ตัวเลขสวยๆที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมาเท่านั้น สถานการณ์แบบนี้แหละครับที่นำเราไปสู่เรื่องของจรรยาบรรณซึ่งเราอาจจะแบ่งได้เป็น 2 ระดับนะฮะ คือจรรยาบรรณระดับจุลภาคหรือ microethic อันนี้จะเกี่ยวกับการตัดสินใจส่วนบุคคลของเรา และอีกระดับคือจรรยาบรรณระดับมหภาคหรือ macroethic ที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบของสังคมหรือองค์กรในภาพรวม นี่คือคำถามสำคัญสำหรับวิศวกรคนนี้นะครับ และอาจจะรวมถึงพวกเราหลาย ๆ คนที่เคยเจอสถานการณ์คล้าย ๆ กัน คือในฐานะคนตัวเล็ก ๆ คนหนึ่ง เราควรจะทำยังไงดีล่ะ จะยอมเล่นไปตามเกมเพื่อความอยู่รอด หรือว่าจะลุกขึ้นมาท้าทายระบบที่มันผิดเพี้ยนนี้ และถ้าเรามองในภาพที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกคำถามคือ แล้วบริษัทล่ะ มีความรับผิดชอบอะไรบ้างในการสร้างวัฒนธรรมที่มันบ่อนทำลายหลักการที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเอง แถมยังบีบให้พนักงานต้องเลือกทำในสิ่งที่ไม่ตรงไปตรงมาอีกด้วย ก็ในเมื่อระบบที่มันสมบูรณ์แบบ100%มันไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ เราลองมาดูแนวทางบางอย่างกันดีกว่า ที่จะช่วยให้เรารักษาคุณภาพความเป็นมืออาชีพของเราไว้ได้ แม้ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม ภาพนี้เปรียบเทียบผลลัพธ์ได้ทรงพลังมากเลยครับ คือพฤติกรรมที่มีจรรยาบรรณเนี่ยมันนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและความปลอดภัย แต่ในทางกลับกันพฤติกรรมที่ไร้จรรยาบรรณก็อาจจะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่มาตรฐาน การสิ้นเปลืองหรือเลวร้ายที่สุดคือหายนะได้เลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมากจริงๆครับ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง นี่คือแนวทางที่น่าจะนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับ 1 คือลองเปลี่ยนไปตั้งเป้าหมายที่เน้นกระบวนการและการเรียนรู้ของตัวเองแทน เช่น สัปดาห์นี้จะเรียนรู้วิธีซ่อมเครื่องจักรแบบใหม่ให้ได้ แทนที่จะไปโฟกัสกับตัวเลขที่ถูกปั้นแต่ง 2. คือกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของเราเองที่ไม่ได้อิงกับบริษัท 3. บันทึกทุกอย่างที่เราทำเพื่อให้มีข้อมูลจริง ๆ ว่าเราทำงานอะไรไปบ้าง เจอปัญหาอะไร และสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ ซึ่งก็คือความซื่อสัตย์และจรรยาบรรณในวิชาชีพของเราเองครับ
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่ต้องตระหนักก็คือ ความเป็นมืออาชีพที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่การทำตามแผนที่มันพังๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบหรอกครับ แต่มันคือการรักษาหลักการและจรรยาบรรณของตัวเองไว้ให้ได้ต่างหาก แม้จะอยู่ท่ามกลางระบบที่ไม่เอื้ออำนวยเลยก็ตาม
และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่อยากให้ทุกคนลองนำกลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับว่า ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกจริง ๆ ความภักดีของเราควรจะอยู่กับองค์กร หรือว่าควรจะอยู่กับคุณค่าและหลักการในวิชาชีพของเรากันแน่